ก็แนะนำตัวนะคะกิจกรรมกับคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับผมบีเวอร์พัสพลนะครับ
บ ครับต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับ
วันนี้เรามาถ่ายทำเรื่อง
Forever You Project ครับ
Forever You Project เพราะรัก
<laughs>
นำทางครับ
เนี่ยรักนำทางไงเราจะได้มาเจอกันที่นี่นะ
ใช่ใช่ครับผม
อ่ะ character แบบว่าโดดเด่นของเรา
ของผมนะครับรับบทเป็นต้นฟ้านะครับก็ในเรื่องก็จะเป็นหนึ่งในสี่หมอนี่แหละครับก็จะมีความ สุขุมครับมีความละมุนนะครับเป็นคนที่แบบว่ามีความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความ friendly กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ เป็นคนอบอุ่นกับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนอื่นๆครับผม
อืมอ่ะของเรา
ครับของต้นหลิวรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับจริงๆก็เป็น เด็กธรรมดาคนธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าแค่เรามีปมเกี่ยวกับความรู้สึก
อืม
เบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับ พี่ต้นฟ้ามันก็เลยเป็นปมให้เราแบบเวลาเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะแบบเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอาจจะแบบ introvert อะไรเงี้ย
อืม
ครับใช่
introvert introvert
introvert อ่ะ introvert หรือ
ใช่ครับ
extrovert หรือเปล่าเราที่มาเจอกัน
ผมครับ จริงๆนะถ้าในเรื่องผมก็ เชิง introvert เหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับผมใช่ใช่เราเลยเข้ากันได้ในวัยเด็กครับผม
อืม
อ่ะก่อนที่เราเข้ากันได้เคยทำงานร่วมกันมาก่อนไหมคะหรือว่ามาเจอกันเรื่องแรก
อ๋อเคยแล้วครับ เคยแล้วครับผม
เออ
จะ
เมื่อปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ครับผมกับเรื่ององศาโสดครับตอนนั้นเรารับบทเป็น
ใช่
เพื่อนในแก๊งกันเลยเป็นเพื่อนซีในแก๊งกันเลยเป็นคู่กัดกันครับตอนนั้น
ใช่ ก็จะตีตีทะเลาะอะไรกันโวยวายอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอ่ะมาพอมาเจอกันอีกเรื่องนี้ได้มาเป็นคู่กันเป็นยังไงบ้างคะต้องปรับจูนใหม่ไหม
ใช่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  อืม ต้องปรับจูนไหมจริงๆผมว่าไม่ต้องนะเพราะว่าเราเคยทำงานด้วยกันมาแล้วเรารู้มือกันดีว่าแบบเขาต้องการอะไรผมต้องการอะไรครับผมแล้วก็เหมือนทำงานกับหลิวคือง่ายมากตั้งแต่ปีแล้วคือแบบผมอะบอกกับทุกสื่อที่ได้สัมว่ารู้สึกโชคดีที่แบบได้อยู่แก๊งที่มีหลิวด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อ่า
หลิวทำงานได้ง่ายมากจริงๆครับแล้วก็ผมรู้ได้เลยว่าถ้าเราได้ร่วมงานอีกครั้งนึงมันจะต้องดีมากแน่ๆแล้วก็เพราะรักนำทางจริงๆคือเราได้มาเจอกันอีกครั้งในเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ได้เป็นคู่กันจริงๆสักทีครับผมก็ขอบคุณพี่นิว
อืม เออ อ่า
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสครับผม
อ่า
แต่ว่าก็อาจจะมีปรับในเรื่องของ character เนาะเพราะว่าเรื่องที่แล้วอะอาจจะแบบโวยวายทะเลาะกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเนี้ย
ใช่ใช่ อืม
แบบแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยแบบว่าเดินผ่านก็แบบ
ใช่
มันทำให้ตัวละครรู้สึกอึดอัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเปลี่ยนไปจาก
ใช่ คือ พลิก จากเรื่องแรกเลยใช่ครับแต่ว่าใน
เรื่องที่เดิมเรื่องเดิม
part เนี่ยคืออาจจะไม่ได้เน้นที่คู่เรานะครับจะเป็นเน้นที่สองคู่แรกซะมากกว่า
อืม แต่ว่าก็แอบจะมีอะไรให้ลุ้นๆอยู่ว่าแบบมันจะยังไงเนี่ย
ใช่มีแน่นอนมี spoil
อะไรอย่างเงี้ย
spoil แน่นอน
แน่นอนมี something แน่นอน
นี
เออ
ก็ซีนหวาน
่
ประมาณนั้น
ก็ตามที่เห็นใน pilot แล้ว
อ่า เราคิดว่าจากพล็อตเรื่องเพราะรักนำทางเรามา
ใช่
ในเรื่องเนี่ยคือแบบว่าเราจะต้องนำทางไปเจอกันได้ยังไง
จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของแบบ ของโชคชะตามากกว่าที่แบบว่าผมได้เข้ามาเรียนที่นี่มีเพื่อนกลุ่มนี้อะไรเงี้ยครับน้องเขาก็เข้ามาเรียนตามที่นี่แล้วก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อนผมดันไปชอบน้องในกลุ่มของน้องเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า
มาบังเอิญใช่
ก็เลยรู้จักกันเป็นจักรวาลเป็นกลุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
เราจะไปปิ๊งกันได้ยังไงตอนไหนคะ
ครับ จริงๆตัวไต้ฝุ่นเขาตามมาเพราะเขาตั้งใจจะมาเจออยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอเนี่ย
เอ้
ใช่ใช่
อันนี้ไม่รู้เนี่ย
ย
เขาตั้งใจมากที่จะแบบอยากมาเจอต้องตามมาเรียนที่นี่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็บังเอิญเจอกันพอดีโดยที่แบบว่า
อืม
มันก็เป็นเรื่องอย่างที่บอกเป็นเรื่องโชคชะตาด้วยได้มาบังเอิญเจอกันในเรื่องครับผม
อ่ะตั้งถ่ายทำมาใกล้จะปิดกองแล้วมีซีนไหนที่แบบ ยากหรือพีคสำหรับเราไหม
ถ้าสำหรับผมเหรอ ผมว่าไอ้ซีนที่เดินเปิดตัวสี่โมง
<laughs>
โอ้ยยาก
ยากยังไงอะคะ
คือ
เดินเฉยๆนะ
คือด้วยความมันเป็นในฉบับซีรีส์มันก็อ๋อทุกคนเข้าใจได้ว่าเอ้ยเป็นสี่แก๊งเทพเดินมาอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนกรี๊ดกราดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าในความเป็นจริงอ่ะคือมันมีความ ถ้าภาษาวัยรุ่นคือมันมีความเบียว <laughs> ที่แบบว่า
ไอมาสี่คน
คือคุณทุกคนจะไม่เห็นหรอกว่าไม่มีทางเห็นว่าจะมีแบบ
สี่คนใครจะมาเดินแบบ
สี่คนเดินมาแบบ
หน้า
ยัง
เฉิด
กระดาน
กับเดินแบบแล้วหน้าต้องเก๊กไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วต้องมองตรงมองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคนมากรี๊ดมากราดอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกแบบพอเล่นจริงก็มีความแบบ
ฉาย เออ
เก่งๆแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันก็โอเคแต่ว่าพออย่างวันเนี้ยครับมีสื่อมาอยู่ด้านหลังด้วยก็มีความแบบ
อ่า
มันต้องเก๊กมากกว่าเดิมอ่ะ
เราต้องซ้อมไว้ไงเผื่อแบบไปออกอีเวนต์เราต้องแบบ
<laughs> ต้องแบบ เออ
สาวๆกรี๊ดเลยนะ
แล้วมีหลายกล้องจับไม่ได้เดี๋ยวเราไม่หล่อเราต้องแบบ
เก็บทุกกล้องไหม
ตาผมแบบในกับเหมือนเดินแบบ
เออ
<laughs> ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวผมแพ้คนอื่นเดี๋ยวผมแพ้พี่ๆคนอื่นก็แบบ อย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูในเบื้องหลัง
เออ ขายหล่อแข่งกัน
เออ
ใช่เรายอมแพ้ไม่ได้ครับ
เออ
<laughs> อันนั้นผมว่ายากที่สุดละมันเบียวจริง
อ่ะของเราล่ะคะมีซีนยากไหม
อืม
จริงๆถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากมากแต่ว่า ด้วยความที่เราต้องเล่นเหมือนแบบ เหมือนอยู่กับคนสองกลุ่มอะเวลาเจอกับพี่เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเวลาอยู่กับเพื่อนก็จะแบบเฮฮาปกติอะไรเงี้ย
อืม
แต่เวลาแบบเวลาทุกครั้งที่เราเห็นพี่เขาอารมณ์มันก็จะ drop ลงมากๆเพราะฉะนั้นมันต้องแบบชัดเจนในเรื่องของอารมณ์
อ่าใช่ ความรู้สึก
ประมาณเนี้ยครับ
อืม
อ่าพอเห็น
ใช่
ใช่
หน้าพี่เขาอารมณ์ดีเลยอะไรอย่างงี้
ได้
แต่ว่าเกี่ยวกาดอยู่
เอ้ย
<laughs> ใช่หรือเปล่า
อันนั้นน่าจะเรื่องจริง
ว่ามีอารมณ์สวิงแบบเฮ้ยหันมาแบบพี่อะไรอย่างงี้นะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่
อ่ะแล้วพอมีซีนหวานๆเข้าฉากกันด้วยไหม เป็นยังไงบ้างตอนเข้า
อืม
ตอนนี
ฉากซีน
ตอนนี้ยัง
้
หวานๆ
ตอนนี้
พูดตรงๆ
จะมีเปล่า
ยัง
คือยัง
เราจะมีเปล่า
มีแน่นอนใน part ต่อไป
เออ
ใช่ครับ
แน่นอนครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าเรื่องของผมนะทุกคน เตรียมทิชชู่ไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าเราจะเป็นเรื่องที่จะมีความดราม่าที่สุดในทุกๆเรื่อง
เฮ้ย โอ้ยเราจะมาขาย
ใช่ในสี่เรื่อง
ซีนดราม่า
คือผมรู้สึกว่าถ้าทุกคนดูหวานกัน
ของเพื่อนเลยเหรอ
ทุกคู่อะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีอะไรมาตัดเลี่ยน
อ่
ใช่ไหมล่ะผม
อืม
า
จะมีความดราม่าที่จะมาดึงอารมณ์ให้ทุกคนแบบว่าได้รู้สึกมีความรู้สึกที่มันต่างออกไปจากสี่เรื่องนะครับผมใช่
มันยากไหมคะก็แบบทำซีนอารมณ์ดราม่าอะไรอย่างเงี้ย ต้องบีบน้ำตาแข่งกัน
อืม
จริงๆ ส่วนใหญ่ที่ต้นหลิวแบบทำงานมาก็จะมีแต่ดราม่าเพราะว่า เราถนัดดราม่าด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเอาตาย
มีร้องไห้อีกแล้วเห
เฮ้ย
ใช่ถ้าดราม่าเนี่ยเป็นทางของหลิวส่วนของผมนี่คือไม่เลย
รอ
<laughs> ก็เดี๋ยวมาเราดูกันว่า ถ้าได้เล่นจริงๆจะเป็นยังไงครับผมก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
เป็นสายปลอบเขาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับ ใช่เป็นสายแบบว่าเอ็นดูน้อง
ใช่
เอ
เป็นห่วงอะไรเงี้ย
แล้วพี่นิวถนัดทำดราม่าอยู่แล้วไงก็เนี่ยแหละก็ขยี้สุด
เออแต่ว่า ผมรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ เหมาะกับบทร้องไห้เหมาะ กับบทร้องไห้เพราะว่าน้องเป็นคนหน้าตาแบบน่าสงสารอะไรร้องไห้น่าสงสารอะไรเงี้ยครับใช่ ผมเคยแอบไปติดตามน้องเขาดูในอันนี้ผลงานของเขาอะไรเงี้ยเออก็เห็นเขาร้องไห้อะไรก็แบบ ผมเป็นคนดูรู้สึกเอ้ยเอ็นดู
แสดงว่าคุณแอบไปส่องเขาตลอดก่อนที่จะ
ๆเฮ้ย
ไปส่อง
มา
เขายังไม่รู้เลยเอาจริง
เพิ่งรู้เนี่ยแหละ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ยังไม่รู้
แอบ มีอะไรในใจหรือเปล่าไปแอบส่องเขา
เอ้ยพูดได้เหรอเนี่ย
ทำการบ้านก่อน
ดูผลงานไงดูผลงานไว้
ไปติดตามผลงานเราจะได้ทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
อ่า อ่ะมีแบบว่า character เอ้ยไม่ใช่ character โทษทีบทไหน scene ไหนที่เราแบบอยากให้แฟนคลับได้ดู ตั้งแต่ถ่ายมา
อ๋อตั้งแต่ถ่ายมาตอนนี้ใช่ไหมครับบทไหนเหรอจริงๆผมอยากให้ดูทุกแบบทุกซีนเลยมากกว่าเพราะว่าผมได้มาเล่นเองเราได้รู้ว่าทุกคนแบบว่าตั้งใจแล้วก็พยายามเต็มที่มากเลยเอาอย่างปอนเงี้ยครับปอนคือมีคิวงานแน่นมากแต่คือพอตอนมาเล่นคือแบบปอนแทบ ไม่ต้องท่องบทเลยเหมือนเขาทำการบ้านมาดีมากๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทุกๆคนแบบเต็มที่กันมากๆกับเรื่องนี้จริงๆอยากให้ดูทุกๆซีนเลยแบบไม่มีซีนไหนที่แบบอยากให้พลาดเลย
ใช่
อืม
ครับผม
เหมือนกันครับ
อ่ะแล้วกับ part ของ สี่
นั่นนะ
สี่คนนั้นเป็นยังไงใครขำมีหลุดขำแบบ
<laughs> อ๋อ
take หลายรอบไหม
เมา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 
สายเมาสายฮาเลย
เอาเหลือก่อนหรือนี่ก่อน
เมามาได้เลย
คืออย่างของ part ตัว น้องๆแล้วกันน้องก็จะแบบว่าก็คุยเรื่องคุยหาอะไรคุยกันไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีใช่
อืม
ใครเป็นใครแบบตัวชงตัวเมาตัวอะไรเงี้ยทำเสีย
ใครล่ะ อิด
แบบเสียแบบว่า
ก็จริงๆจริงๆก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าเป็นใครนะครับคือจะมีเป็นแก๊งแล้วกันนะครับเป็นแก๊งสามคนคือจะมีพี่แม็กกี้
นี่ไปเลยหลุดขำอะไรเงี้ย อ่ะ
บาร์แล้วก็พี่เงิน จะเป็นแก๊งที่ว่าจะเป็นตัวป่วนของกองคือถ้าวันไหนแบบไม่มีพวกพี่สามคนนี้คือแบบว่า
เงียบ
เหงาเลย
เหงา
อืม
ใช่พี่เอิร์ธบ่นประจำแบบไม่มีพวกเขามากองเหงา
เออบอกอยากเจอเพื่อนเมื่อไหร่เป็นเพื่อนจะมาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ขนาดเออเป็นคนแบบว่าพูดเก่งแล้วนะยังแบบ
เออ โอ้ยไม่ได้คือผมก็รู้สึกว่าผมก็มี
กลัวเหงาอีกเหรอ
energy ประมาณหนึ่งเวลาอยู่เป็นเพื่อนอะไรแต่ว่าพอผมเจอสามคนเนี้ยผม drop เลยอะผมแบบโอเค ผม
ให้เขาพูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขอฟังอย่างเดียวดีกว่าขอฟังเอ้ยขอฟังแบบขำๆดีกว่าอะไรเงี้ยคือ
อ่า
บาสจะเป็นคนที่แบบว่าเข้าที่แม็กกี้มาก
อืม
เพราะว่า ก็เหมือนที่เขาบอก
เขา เขาสนิทกัน
สนิทกันเกิน
เออเหมือน
มาก
ไป
ใช่ทั้งที่แบบเพิ่งรู้จักกันแต่สนิทกันแบบเหมือนสนิทกันมานานมากอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็จะมีความแบบตบมุกตกอะไรกันเงี้ยแล้วคือพวกเขาแบบน่ารักจริงๆน่ารักทุกคนเพราะว่าทุกคนแบบ เข้ามาแล้วก็ make friend กันแบบ
อื
กับทุกๆคนทีมงานด้วยผมด้วยอะอย่างผมอะผมเพิ่งเข้ามาใหม่ ทั้งค่ายนี้แล้วก็ทั้งเรื่องนี้แล้วก็แบบแทบไม่รู้จักใครเลยยกเว้นหลิวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพวกเขาก็แบบมาช่วยละลายพฤติกรรมมาช่วยพูดช่วยคุยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบ joy ไปกับเขาด้วย happy คือมากองคือแบบว่าเหมือนไม่ได้มาทำงานนั่งคุยนั่ง
มาเล่นซะมากกว่า
เออมาเล่นกับเพื่อน <laughs>
บ้านร้องเพลงทุกเบรกเอะอะว่างๆร้องเพลงตลอดอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
อืม
เหมือนแบบคึกคืนนี่เหมือนกันนะใน
ใช่
คือคืน
กอง
ครับ
มากใช่
ถ้าสมมติว่ายกให้แบบใครเป็นตัวป่วนที่สุด
คนสุดเหรอ ก็ต้อง
ลองพร้อมกันไหมอยากรู้เหมือนกัน
โอเคหนึ่งสองสามบาส
หนึ่งสองสามบาส เห็นปะล่ะ
เออ
ยกให้เลย
คือมัน character มันชัดเจนมากต่อคนอื่นไม่ได้แล้ว
เห็นปะล่ะ
อ่า
จริง
อ่ะเราบรรยากาศในกองแล้วอยากให้ฝากแบบแฟนๆติดตามซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ ว่าเราจะได้เห็นแบบบทบาท
อืม
character ใหม่อะไรยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับผมนะครับก็ฝากนะครับผมซีรีส์ FoureverYouProject นะครับเพราะรักนำทางนะครับก็เป็นเรื่องที่ บทบาทที่ผมโตขึ้นจากเรื่องที่เคยเล่นมานะครับก็จะเป็นรูปแบบใหม่ที่ทุกคนแฟนๆจะไม่เคยเห็นแน่นอนแล้วก็อยากให้ติดตามเพราะว่าพวกเราตั้งใจกันมากๆจริงๆนะครับ
สำหรับต้นหลิวก็อยาก จะบอกว่าอาจจะได้เห็น ต้นหลิวในมุมสองมุมสองความรู้สึกสองอารมณ์อะไรแบบเนี้ยในเรื่องนี้ใช่แล้วก็ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะครับ
เราจะได้รับชม เมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับผม ก็เริ่มวันที่3ตุลาคมนะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับที่ช่องอะไรฮะ
GMM 25 ครับหรือว่าย้อนหลังได้ที่ VTV ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
มากครับขอบคุณมากคัรับ
บ
มีอินเสิร์ตแป๊บนึง
ได้ได้
ได้ครับ
น้องเหงื่อแตกนี่ก็
น้องบอกว่ามือน้องเกรงไปหมดแล้วน้องบอก
ร้อนร้อนเหงื่อไหล
ถ่ายรูปอีกแล้วลูก ถ่ายเปล่า โอเคอะถ่าย
เป็นหนุ่มเลยนะ
ถ่ายรูปปกแป๊บนึงนะครับ
หนุ่มหนุ่มหมอกับอะไรนะ
ถ่ายรูปปก
หมอ
หนึ่งสองสาม
หมอกับหมอ
ขออีกรูปลูกขอ
หมอกับหมอ
เปลี่ยนแอคเปลี่ยนแอค
หมอคน
หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่มุกไม่เอาปกเหรอให้พี่เขาถ่ายก่อนลูกแป๊บนึง
หมดเถอะ โอเคค่ะกล้องนี้นะคะ งงแง
ขอบคุณครับ
เสียใจไม่ได้ไปอ่ะไปแล้ว